มาปิ้งแน่อยู่ในที่อันนี้
ไป กลับ
หืม หยัง
กลับแล้ว
ทำไมตื่นนอนมา
เออมาชวนกลับแล้ว
หัวยุงหัวฟูมา
โทษโทษแล้ว
เรียกงานบ่เฮ็ด
อืม
ไม่พ่นว่าจะเอาละข้างกับอันไปแบบแพ้มาหน้าห้อง ของขั้นอันหนึงของมืออันหนึง
โอ้ยไปติดแอร์ให้มันก็ดูทางนอนตัว
มาจะมาออกมาให้มานะพ่นมาบ้าน
เออ แมนคว่ำมาแล้ว
ตื่นสวยโพด
ตามแม่บ่ฮู้นะเก็บ
ตื่นเช้าก็ว่าข้อยตื่นเช้า
ฮะ
ตื่นสวยก็ว่าข้อยตื่นสวย
ตื่นเศร้าก็เศร้าเกิน
อืม
พอจะคนพ่อจะตื่น
ข้อยตื่นเช้าอยู่ข้อยบ่อยากลุกมาซื่อ
ถ้ามาตื่นสวยอะคนจะนอนใหม่เลยจังตื่น
โอ้สองครอบครัวนี่เฮ็ดหยัง
ยัง
กำลังว่าสิแกงอัน
อันนี้ อันนี้จะจะมาจะมากินแต่เนื้อบ่ปลาดุกนะ
นั่น
มากินตะกร้าไหม
โอเคขอกินไข่มันเด้อ
โอ้ไข่บ่
เพื่อเกลือโลด
เฉพาะมันอ้วนเนาะ
ข้าจะเว่าในคลิปมีเท่าว่าจังไหน
กินไข่
ปลาอยู่ในตู้เย็น
ในคลิปมีเท่าว่า
เต็มหนึ่งก็บ่มาฝากเรา
กินผู้เดียวหนึ่ง
ฮะ
ถ้าว่ากินผู้เดียว กันว่าอยู่
บอก คอยว่าคันตัวนั่นน่ะเจ้ากินผู้เดียว
เออตัวนั้นก็เอามาปิ้งน้ำกันเลย
ถ้ามันสุกแล้วเขาจะกินกันว่าอยู่เห็นบ่น่ะบ่ได้ปิ้งซ้ำเขาอ่านกินน้ำแล้ว
ปิ้งโลด ปาดไข่อะลีว่ะ
ว่า
ขอยยังว่าอยู่คันคันตัวนั้นให้เจ้ากินผู้เดียว
ปาด
ว้าวจะว้าว
คันตัวใหญ่น่ะกินหลายคน
ถ้ามันสุกแล้วพี่น้องเขาจะกินน้ำกัน
อืมตะกี้ว่ามีใครอยากเนาะ
อืม
กินก็ได้เด้ล่ะ
เพื่อเกลือเข้มๆเด้อ
ปาดบ่กินปลาร้าบ่แม่นปลาขาวได้
มันกินหลายคน อ้าว มันกินหลายคนมันจะพอเราจะหน่อยกันนัวละเด้
กุลานุพอ
โอ้ยแบบนี้ก็พวดพ่อแล้วว่ากินหลายกันได้เบิดรถกระปุกหนึ่งบ่น่ะ
ปลาขาวมันมีอันเก็ดเด้อใส่ผลึกแขกำหนึ่งอะลีว่ะอุ้ย
โอ้โห
บักอันนี้
ว่างเพิ่มละบ้าน
ไม่ใส่ได้หลายจะบ่ยังมีคนแย่งกิน
บ้าน พ่อแม่เท่าใครเกลือบอก
บ่ขายแต่ละซื้อมาถามบางใหญ่หนึ่ง
โอ้โห
อันใด
<laughs> เบิ่งหุ่นเบิ่งหุ่นเบิ่งยืนยิ้มอยู่นะ
ตักให้แน่ปลาแดกน่ะจะทางไปไว้แต่กินอยู่นาเนี่ยเอา
ตักเอาละแม่
เบิ่งยืนยิ้มปุยปุยอยู่
หาทางมาใส่เนี่ย
อ่ะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนเขา
ปลาแดกขวดเปลืองเว้ยบ่แซ่บ
ปลาแดก หนู ปลาแดกปลาซิวเฮ็ดใหม่
พัดเพชรตาเหรอ
บ่ปานปลาขาวนี่แหละเอาไปไว้แต่เฮ็ดแนวกิน ปิ้งเอาเองเด้อทางหานี่แหละ
เพราะว่ามันปลาแดกใหม่ได้อ มันว่าได้
นี่ละเจ้าที่เข้าแต่งงาน
เอาลุงพันธุ์ยกไปเลยสอบหนึ่ง
เอาตัวที่เองเคยตักไปกินอยู่นาน
ยกไปเลยสอบหนึ่ง
กระปุกไหน
น่าแซงบอก
เอาสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ มันเป็นปอบด้วยเฮ้ย
เมนูเด็ดนะครับก็มาถึงนะครับ
ปอบบ่กินปลา
ก็ได้รับเมนูเด็ดทันทีนะครับผม
มันเผาเจ้าก็ยังกินดิบ
ฮะ
อันนี้ปลาแดกใหม่แล้วมันมี
มันเผา
โอ้ยเอาตัวเก่าอะนะตัวที่เคยตักไปนะ
เออมันเผาเจ้ายังกินดิบ ภาษาปลาดุกซื่อๆ
บ่อยากกินปลาแดกไหม
มันเผาบ้านเผาผ้าต้มกิน
โอ้ปลาแดกใหม่อะไร
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวภาษา ขอมันเผาสองหัว
อืมหอมปะ
มันจะไปต้มให้มังมืดกิน
บ่
แน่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  มันสิหล่นนะอย่าไปหาซูน
บิ๊กมันแห้งจอบมือเด้อ หน่วยเดียวมันก็ว่า
เอาตัวนี้แหละเอาทางใหญ่นี่แหละตักแบ่งให้ปลาแดก
ยัง
กระปุก
เอาไปไว้เฮ็ดแนวกิน
เออเปิดมาหอมจ้ะ
โอ้ย
อยู่หน้าผัดใส่แต่ปลาแดกขวดมันเปลือง
บักฮุ้งเฮิมบักฮุ้งเฮิม
หืม
งามเขาต้มเขาแกง
ลุงพันธุ์ดูนั่นน่ะสองลูกนั่นน่ะก้นซ่อน
เออแมนแมน
เอาปลาแดกกันนี่ไป
แล้วนั่นน่ะ
ข้าวแกงก็ต้องใส่อัน
แซ่บพร้อมเด้อนี่มันนัว
ก้นซ่อนแล้วน่ะสองหน่วยน่ะ
มักหุ่งเฮิมครับพี่น้องหรือ
รสชาติมันเค็ม
ปลาอยู่หน้าบักไรคือว่าให้ปลาแดกคือเท่าค่ะ
ว่ามะละกอครับ
มันเถอะนะ
อันนี้มะละกอก้นซ่อน
ปลาตะเพียนมัน
เขาเขาบ่
แล้วครับ
เฮ็ดปลาแดกนั่นนี่
เขาบ่ได้รักเด้อ
ปลาแดก
หืม
ลุงเสือว่าเป็นหยัง
หนู หนู
นะคนละอัน
หนู
คนละอัน
เจ้า
เออ
ตอบ
เจ้ากินตัวนี้ฉันไปกินตัวนี้
เออมาตรฐานครับพี่น้อง
มีหลักฐาน
ไม่มี
เกลือ
เด้อ
ลักไม่ได้ขโมยนะครับพี่น้อง
บอกว่าเกลือ
ดูหน้า
เขาบ่ได้เด็ดเด้
มีหลักฐานเด้อ
เออ ไม่ได้เด็ดมะม่วงแม้แต่
ฮะ
บ่ได้เด็ด
น้อย
เพื่อน
หมดไปครึ่งนึงแล้วพี่น้อง
กินข้าวต้นแล้วบอก
อ้าวเขาบ่ได้รักเลยบ่ได้เด็ด
อย่าเด้อ
เอาใหม่สิทำยังไงนะเมื่อกี้ไม่รักอ่ะ
ห้ามเด็ดครับพี่น้อง
แข่งเบิ้งซุมือเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเกลือมาให้มืดเนี่ยเอาจ้ำเกลือก่อนมืดไปเอาเกลือมาจ้ำไป อืมจ้ำเกลือซะก่อน ไม่ต้องเด็ดนะรุ่นนี้พันนี้
หน่วยละห้าร้อยเด้อบอกไว้เด้อ
กินน้ำกัน
บ่ได้เด็ดด้วยน่ะ
ใส่ กินโลดเนื้อนะคอยกินไข่มัน
ตอนนี้ก็
ปิ้งแล้วก็
โอ้ละ
คือ
ตับแดงให้ไปปิ้ง
ทางในก็ทอดทางนอกก็ปิ้งบาดทีนี้เอ้า
ปิ้งปลาดุกกับพี่น้อง
ด้วยหิวเข่าแล้ว
เอาใส่กระปุกได้ไปวะ
มิติใหม่ของการกินมะม่วง
มีกระปุกนี่ก็ได้นี่
อ่า
โมโหหิว
หนู
เรามาดูเทคนิคการกินครับพี่น้อง
พยายามไก่ได้โมโหหิว
หนูหัวมะม่วงใช่ไหม
อ่าถูกจ้ำเกลือ
ฮะ
เปิ
เลยครับพี่น้อง
ดปวดพ่อแล้วบอกกันล่ะ
เอาบ่ได้ห่วงได้
จ้ำเกลือข้าเดียว
อ๋อ ตัวยางกล้วยมาป่าป่าบอก
โอ้โห พี่น้อง
ยางบักม่วงมันยางกล้วย
อีกครึ่งนึง
เอายางกล้วยม่วง
โอ้ยเอาเกลือมาอีกครึ่งนึง
เขากินบักม่วงมาสิยางกล้วย
เอามามา
โอ้แซ่บ
มันก็บ่บาดแล้ว
มามาอย่าไป
แซ่บ
เนาะยางกล้วย
ใกล้ต้นบักม่วงเด้อมัน
ไม่ได้ใส่แว่นตา
<laughs> เจ้าของบ้าน
เบิด
ไม่ได้ใส่แว่นตาให้ลูกม่วงเป็นกล้วย
เขาไม่ได้เด็ดเลยป้า
ฮะ
เขาไม่ได้เด็ดมะม่วงอ่ะ
บักม่วงมันนอนจอดซุมือเด้อ
ปลาดุกนาเลยนี่
ถ้าไว้เด็ดบอก
กินไปครึ่งนึง
บ่ได้เด็ดเลยล่ะ
กินไปครึ่งนึงแล้ว
เออก็เลยแบบว่าโอ้ก็เลยบอกผิด
อืม
ไม่รัก
พรุ่งนี้ป่ามันก็เปื่อย <laughs> ยังมะม่วง
บ่รักแน่บักฮุงน่ะ
ไม่ใช่สาตื่นมากก็บอกว่ากระแตแหนว่ะ
แม่น
รักแน่บักฮุงน่ะ
ฮะ
บักฮวงกล
อืม
มืดมืดมึง
ซ้อนอ่ะ
บอกไปเชียว
กัดกดมันดูกัดกดมันดูหน่อยมันเหลือแล้ว
ปากบ่เปื่อยก็เอารถ
บ่ต้องเด็ดบาดนี้
มากัดกด
รักแน่บักม่วงอันบักฮุงน่ะ
เหลือแต่แหนม
ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ผู้ใหญ่ภาษา
ไม่ยังให้กินอีกวันนี้
channel นะคะ
โอ้เบิดแนวกิน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม
เอากินมันเมดนะหน่วยนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เรือไว้บ่ได้ได้
สวัสดีค่ะ
มันเสียหาร้อยเด้
พี่น้องนั่งเฝ้าขนาดนะครับ
เออนั่นละลูกละห้าร้อยนึงบ่เป็นอย่างหรอก
เพิ่นยังคืนว่าเพิ่นสิได้กินอยู่ได้ล่ะเพิ่นนั่งเฝ้านะ
มันเสียหาร้อยเลยนี่น่ะ
จนกระจนห้าร้อยอยู่แล้วบ่ต้องห่วง
ทุกปั๊บเขาจับเลยเขาแล่นเขาปลายางหุ่น
ตะกี้ทุกเท่าก็ไม่ได้พูดจะกินปิ้งปลาได้หรอ
ป่าตัว
โอ้ยเขาก็คอยเอิ้นเจ้าไปเบิ่งหนล่ะเจ้าจังอยากนั่น
จอบเป็นจอบเลยพี่น้องไอ้บู
เอิดเบิงซื้อเท่าเอิดเบิงแล้ว
มาตรฐาน
มาว่าสิตำแจว
โอ้
นี่โน่
หัวปู
ยเนาะ
ตำมาหุงเลยนะ
ผักกันแน่
นี่แหละเขาเรียกว่า
แซ่บเด้
โอ้ข้าวแก้วยังอยู่
นี่เขาเรียกว่าสุกคาต้นไอ้กินคาต้น
นั่น โอ้ยพวกมีหลายอัน
ลูกตามแล้วเจ้าหัวปวกลูก
สุดยอดมาตรฐาน
ทอดปลาตำบักหุ่งเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นบ่ได้ว่าปิ้งปลาจักหน่อยเลย
ตกกว่านี้บ่มีอีกแล้ว
ตามเจ้าหัว
บ่
ไม่แล้ว
ปวกลูก
มะฮุ่งเนี่ยบ่ตำคาต้น
ตำจังได
หัวปวกกันมา
บ่ไอ้
นี่ตัวไหน
แท้ว่าจะตามอยู่
กลซอน
เออมะม่วงนี่กินแล้วนะกินคาต้น
ตำมาเลย
บ่กล้าบ่กล้า
พริกเกลือผักหอมอันก็หอมปลอมก็
มะม่วงนี่ตำคาต้นเลยนะ
แขกตายเบิดแล้วนะ
มีของแม่ก็มีเบิดเลย
มะม่วงก็
มันยัง
โอเคครับเดี๋ยว
โอ้เหยียบแล้ว
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมพาไปหาอะไรกินอีก
หอมปลอมแล้วใช่พี่พี่
เด้
บ่ได้มันหอมป้อมเด้
มะม่วงครับพี่น้องเป็นผล
เอ้
อหั่นน่ะ
งานของบ่าว
มองไอ้กู้
พี่พี่
มืดครับ
ก็มีนุ
ผลงานของบ่าวมืดนะครับพี่น้องนี่กิน
หอมปลอมหอมปลอมเกลือสุรส
ผมบ่ได้รักเด้อนี่เด้อ
ไปเบิดแล้ว เออ
นี่มันยังเหลืออยู่เด้อนี่เด้อ
ปลาตัวกินคาต้นยังเหลือร่องรอย
ผมบ่ได้เด็ด
หันมาก็สิเบิดแล้ว
อยู่ครับพี่น้อง
กินอ่ะ
ไอ้ตัวนี้ค่ะเด้อบักอันนั้นเด้อ
มาตรฐานครับมาตรฐาน
เป็นได
นี่เดี๋ยวผักหอมปลอมอืม
ตอนนี้กำลังรอกินปลาดุกครับพี่น้อง
เฮ็ดบาปบักม่วงเนาะ
อืม มิกมันแห้งนอนจอบมันยังไม่ได้กินเด้อ
โอ้ยขันมา
อ้าวโซ่
มาบ้านลุงเสือภาษานี่สิบเรืออย่างเรือจะใบมัน
มะม่วงตัวหน่อยมาดกปวดดกโพดอ่ะ
โพดแล้วติ
มีแหนมอยู่บ่
ทั้งไต่กับหน่วยมันอ่ะ
มีแหนมกินบัก
แล้วถุงห่อไว้
แต่มีแหนมกินบักพริกมันด้วยนี่ ท้าต้นมันนี่
มันมีแหนมกับอันไม่สมได้อยู่บ่
โอ้มันบ่แม่นคู่กันเลย
ไม่สม
มันบ่แม่นแนวกินนำกัน
ฮะ เออสวัสดีค่ะ นี่เด็กพริก
โอ้กันน่ะ
ดิบก็ได้ว่าสิแกง
บุญกันหลายเห็นเด้อกันมาหอดบักบิ๊กทอดปลากันกินน่ะ
เออ
ปาด
โอ้
ปกติบ่ได้เฮ็ดแนวกินเด้อ
ชอบปกติบ่ได้เฮ็ดเด้อมันจะมีสายอะไรมันกิน
อืม
มาหอดกันไปกินทอดปลาบักบิ๊กทอด
มันกินมาม่า
บุญปากกะลีเลย
บุญปากกันเด้อ
จะเป็น จะเป็นบุญปากหรือว่าจะเป็นผู้โชคร้าย
ทอดใหม่อยู่บ่บิ๊ก ขั้นทอดใหม่กับขมคือจะเอาไปส่งลายอยู่
มันบ่ได้อันนั้น
คนกินตาย คนคายรอด
การลูกมึงเฮ็ดหยังคือบ่ไปล้าง
เมื่อกี้พ่อมันเป็นทับฝ่าไปเบิ่งกันบักใหม่เพิ่นบอก
อืม
ที่มันฝ่ามาเล่นกันไล่สดลงมันเป็นหยัง
จัก
ไปไม่จีรีบ่ะ
มึงเอาไปยังบักเด้อ
เอาใส่ปิ่งปลา
บอยบอกอันนี้เนาะ
อืม
เฮ็ดเขา
ห้าแฉก
แซ่บ แซ่บนะ
ทอดทอดซ้ำนี่
โอ้ยจะเสือกับ
เนาะ
ป้าแตน
แสบแล้ว
ป้าแตน
มันบ่แซ่บมันอยู่
ฮะ
มันว่าเจ้ากินผู้เดียว
เออจะเบิ่งดูมันเห็ดนั่น
มันทอดไป
สองตัวมันก็ทอดเป็นโอ้โหหามือ
จะไปใส่ต้มปลามื้อแลงนี่
มันก็ว่าถือแล้วก็กินผู้เดียว กันมาสุกก็ไม่ได้ขึ้นว่าอยากจะเผา
ก็คิดว่าป้าแตนกินผู้เดียวมันทอดซ้ำนี่เหรอ
จะกินจะกินทอดปลามันบ่
กินเบิดแต่แล้วแต่จางมันเห็ดเบิด
งาน
มื้อแลงมีแนวต้มบ่
โอ้ยทอดให้ยาง
ฮะ
เราจะเอาปลาแดกไปไว้ทำกินก่อน
หลาย
ต้มปลาแดก
เนาะ
กระปุกหน่อยโพดเว้ย
ตักเอา
มื้อแลงมีแนวมี
ตาเบิดมันก็มาเอา
มื้อแลงมีไอ้เมนูเมนูต้มบ่
เปิดมากกับฮอป แล้ว
ตักเอาโลดกระปุกนั่นแหละ
ตักที่หยังหนูมึงตักไว้ได้ถ้วยหนึงนะมึงยกไปทั้งกระปุกน่ะนะ
มีอยู่
มันอย่ามาใส่แนะนำมัน มันเฮ็ดอดีได้อพี่น้อง
เมื่อซองนี้เมื่อเคยเห็นปลาแดกเคยเห็น
อันนี้ทำเองเลย
หืม
บ่ปลาแดก
โอ้ย
ทำเองเหรอ
บ้านข้อยก็มีอยู่เว้ย
เอง
หน้าตาปลาแดกก็คือหน้าตาคนตักเหรอ
อืม แม่นอยู่ดอก
เฮ้อ
เอออิหยังเนาะบาดนี่เนาะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงได้แปดนาทีหนึ่งใจเย็น
สงสัยสงสัยแบบบิ๊กขับไปโศกไล่
ชิมมึงดู
โอ้
พากันมาอ้นอัวอยู่นี่แล้ว
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่ทางนี้
อืม
เอาเอาทางได้สั่ง
กระทั่งนี่ละเคยเอาไปนะ
บ่
เอาไปเฮ็ดแจ่วบักขามให้เจ้าเด้นี่ปลาคอ
มึงมาจีบเดี๋ยวกูถามไปถามไปยังไงล่ะ
นี่นะปลาคอน่ะ
อืมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
ตักใส่
ขับไปโศกไล่เจอวันนี้พ้นว่ะ
นี้ครับ สวัสดีครับ